แท้แดน
วันนี้เราจะบอกว่าต้องให้คุณเมย์เป็นคน lead
ที่สำคัญหมอ อุ้ยหมอเลยนะ
หมอหล่อหมอหล่อ
การันตี
คุณหมอจะรับไหวไหมเนี่ยเข้ามาสี่คนพร้อมกัน
คุณหมอจะรับ
สวยไหมคะ ติดรำคาญแหละ
คุณหมอมาเดินดูดวงให้ ถ่ายวิดีโอก่อนหมอเล่า
แต่แต่หมอไม่ได้กลัว
หมอหลอก
คุณหมอทำคนไหนเหนื่อยที่สุดครับ
เอาล่ะวันนี้เรามาคลินิกที่คุณเมย์เขาเนี่ยอ้าวไม่เท่อีกแล้ว
หน้าใสมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนถ่ายคือไม่เท่เลยนะก่อนถ่ายเป็นแบบ
มึงเมื่อกี้หันมาไม่ใส่
เป็นเครียดอะเป็นกังวล
ปารีเซียนมันเครียด
ยังบอกว่าเราปารีเซียนอยู่เลย
ยัง
เออ
ยังไม่ให้แบบเห็นแววตาตอนนี้เพราะว่าวันนี้ทาทาตามาแบบอีกแบบ
อ๋อ เอาจริงๆนะวันนี้ชอบลุค
ชอบอย่างนี้มากกว่าตาดำ
ชอบแบบนี้มากกว่าแต่งหน้า
น่ารักกว่าอีก
เออใสๆสะอาดสะอาด
วันนี้แบบแต่งหน้าแบบว่าไม่ได้
เออว้า
ใช่ป่ะ
ไม่ได้ทาตาเอ้ย
ขอดูใกล้
มึง
จะมึงจะอย่าตกใจเวอร์
จะมึงจะหยุดล็อกยัง มึงจะหยุดล็อกหรือยัง
เพราะว่าเราต้องลบหน้าไงเราก็เลยไม่อยากเปลืองเครื่องสำอางเข้าใจว่า
เออ
ๆหน้าแต่ละคนมาแบบใส
ใสๆสะอาดสะอาดแต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่นิโกโฮเทลเป็นเหมือนโรงแรมเนาะแต่ว่ามันจะมีคลินิกอันหนึ่งที่คุณเมย์แนะนำมาว่าต้องมาทำเพราะว่าเหตุผลอะไรไหนพูดสิ
ใสใสสะอาดสะอาดหน่อย คือคลินิกอันเนี้ยคือพอดีว่าเพื่อนอะแนะนำมาเพื่อนที่รู้จักกันกับว่าคลินิกเนี้ยเขาใช้เอ่อสถาบันจากญี่ปุ่นชื่อเบียนกาเป็นสถาบันที่แบบว่าเอ่อมา train หมอที่เนี่ยทุกคนเลยใช้เทคนิคทางญี่ปุ่นอะมาทำหน้าให้เราซึ่งเขาจะเน้นในความธรรมชาติอืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปอ่ะเราขอเดานิดนึงเพราะว่าเราแต่งตัวมาในทิศทางที่ใกล้เคียงกันสีขาวสีแดงอารมณ์เปอร์เซียน
ปารีเซียนถือเดินถือบาแกตเนี่ย
เออแต่คิดว่าคุณเบนซ์แต่งตัวยังไง
ๆ
ผู้บริหาร
นี่
ฉันว่าติดแก่
ใช่นี่ว่าติดหรูเพราะว่านายจะต้องดู story มาก่อนว่าชุดเอ่อคลินิกสีอะไร
ติดหรู แล้วก็ดูว่าเป็นโรงแรม
ในในรถที่เธอบอกว่าน่าจะเป็นสีฟ้า
ใช่
แล้วหนูถามเขาว่าเขารู้จักโรงแรมนี้ไหมเขาบอกเขารู้จัก
กูว่ามาแบบ glamorous
เออส้นสูงใด
อีกแล้วเหรอ บอก อะไรอย่างงี้เพราะว่าไม่ต้องมีการเดินอะไรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวสีขาวสีขาวเป็นไปได้
แท้แดน อุ้ย
เออเออ ทำเป็นทำเป็นสองนิ้ววัยรุ่นเชียวเดินเลย
เอ้ยไปเลยเหรอ
เออเออ
Hi sis
Oh my god
เขากำลังเดาชุดเธออยู่ว่าจะเป็นทำไมอะ
ๆเออใช่ขาวอยู่แล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เออเดียวเดียวกัน
อันนี้ได้นัดกันมาไหม
สีแดง ขาวขาวแดงขาวแดง
อ๋อ แต่ขาวอยู่ที่ ตีนค่ะ
วันนี้เราจะบอกว่าต้องให้คุณเมย์เป็นคนลีดเพราะว่าวันนี้ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องให้เมย์
เราไม่รู้เลยเขาเป็นเจ้าของคลินิกนะ
เฮ้ย
อุ้ย
บ้าอย่าพูดไปฉันเป็นประธานบริษัท
อุ้ย
ขอขออีกได้ไหมหลบตาพี่เบนไม่ได้เลยหันมองกล้อง
โอ้ my
ปัง
เล็บลายมา
god โอ้ my god
ก
หนาวแล้วเนี่ย
นี่เขาลบหน้าทั้งหมดนะรู้ยัง
อะไรนะ
เขาลบหน้าหมดเลย
ฉันบล็อกตาไว้เพื่อที่จะให้ลบตา
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะรู้งานรู้งาน
ฉันรู้ดีว่ามันต้องทำอย่างไร
แต่เขาดึงขนตาด้วยนะ
กูทะเลาะ
เขาน่าจะเอาขนตาออก
กูทะเลาะกับหมอเลยกูทะเลาะกับหมอเลยฟังไว้เลยนะกูทะเลาะกับหมอเลย
โคตรจะเล็บคาย
ถ้าสนใจ contact ติดต่อได้นะคะ
เอออ่ะอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
อ่ะเอาขายของ
เออเออ
เรื่องเรื่อง
อ่ะ
ไปต่อ
คลินิกเรื่องคลินิก
อ่าไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เคยมาทำครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ปลอมดิอะหมายถึงว่า
ฮะอ้าวชอบปอมปอม
อยากได้แบบจึ้ง
ธรรมชาติดีมันธรรมชาติดี
มันธรรม เออมันธรรมชาติด
อ๋อี หน่อยหน่อยไม่ปลอม
อะไรเงี้ยแล้วแล้วเขาก็แนะนำเราดีนึกออกป่าวที่สำคัญหมอ
ปอม อุ้ย
หมอเลยนะ
หมอหล่อหมอหล่อ
การันตี
คิดก่อนมาทำท่าอะไรตอนเจ็บดี
เอ้ย
ลองอะลองไหนลองไหนลองฉีด
ขอดูซ้อมซ้อม
เข็มเข็มเข็ม
ฉีดฉีดโอ้ยคุณหมอต้อง ตรงนี้
ไหนเขาต้องร้องร้องยังไงร้องยังไง
เดี๋ยว
อ่อนได้
เออ
อ่อนได้
ไม่สนจะอ่อน
อ่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วไปเจอคุณหมอไปเจอคลินิกแล้วเนาะอยู่ชั้นไหนพี่เมย์
เพื่อนอะไม่ ใช่ อยู่ชั้นสามค่ะ แก้มซื้อของมาให
อ่ะ
้นานๆจะเกิดขึ้น
เขาได้กันหมดแล้ว
อุ้ย
นานๆมันจะเกิดขึ้นนี่
เออ โชว์ไม่ได้
อุ้ยน่ารักโอ้ยน่ารัก
ตอนแรกอันเนี้ยเขาให้ติดเองรู้ป่ะตอนแรกกู
ไม่มีสำหรับซัมซุงค่ะ
เขาซัมซุงค่ะ
ตอนแรกกูจะหงายของมึงช่วยผลิตสำหรับซัมซุงมาด้วยนะคะเพราะพี่พลอยไม่มี
มันไม่มีซัม
เออ
ใช้
อันนี้คิดมาจากบ้านหรือยังว่าจะทำอะไรกันหรือว่าจะรอปรึกษาคุณหมอ
คิด
ของพลอยขอปรึกษาอยาก lifting
เหมือน อยากลิฟ
lifting กระชับผิว
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนออกกำลังกายเยอะช่วงเนี้ยแล้ว fat มันไม่เหลือแล้วว่ามันติดกะโหลกแล้วมันก็ยิ่งแบบ ไม่ออกกำลังกายเพราะอะไรเพราะอะไรเป็นเบาหวาน
เพราะอะไรเอาอ่ะ ไม่ได้ว่าอุ้ยอยากเจอแบบสวยหรือว่าเออ
ไม่ได้จะเออ
แต่ผลพลอยได้เลิศเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดู
ไม่แต่ว่ามา มาหาหมอครั้งนี้ลบกระก่อนเลยนะคะอันแรกเดี๋ยวรักษากระก่อนเลย
ขอดูขอดู
กระที่เกิดขึ้นเนี่ยรักษาก่อนเลย
โอ้ยนี่ฉันฉันถามเขาแล้วว่าแบบ
ปาริเซียงเกิร์ล
ทำยังไง
กะเท่าไหร่รู้ป่ะร้อยแปดสิบเก้าบาท
จะไปตามบ้าง
แต่วันนี้นะคะคนถือกล้องจะไม่ใช่เป็นดิฉันแล้วฉันจะให้ยายเมย์เป็นคนถือค่ะ
กล้องมันจะต่ำๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะเพราะตัวเตี้ยโอ๊ยไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสามกันนะคะ
โคตรจะถูกต้อง
โอเค อุ้ยเหมือนอยู่นะอุ้ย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 เก็บอาการมึงกับกูมึงเก็บอาการก่อนจองคิวไว้อะค่ะชื่อปฏิตาลองเช็คคิวให้นะคะ
ไม่มีสรุป
เอาไม่ผิดวันเอาพี่คลินิก
ไม่ใช่ถูกแล้ว
ถูกแล
คุณจะเข้าไอ้นี่ค่ะฝังเข็มค่ะอุ๊ยปวดหลัง
้ว เออ อุ้ยอันต่อไป ก็คือเรามาที่นี่เราก็เดินเข้ามาได้เลยอันนี้จะนี่ต้องโทรมาจองคิวก่อนไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ แนะนำว่าถ้าจะทำเลยอะค่ะวันนั้นเลยแนะนำให้โทรมาจองคิวก่อนดีกว่า
ล่วงหน้าก่อน
ใช่ ค่ะ
วันนี้พวกเรามาอยากจะปรึกษาก่อนที่จะเข้าไปทำอะค่ะต้องต้องปรึกษาอะไรยังไงได้เลยไหมคะหรือว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะเดี๋ยว
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะพอเรา
ใคร
อะไร
อายุสี่สิบแล้วบางทีมันก็จะมีเรื่องที่
คอนเสิร์ต
concern เรื่องเกี่ยวกับผิวต่างๆอะไรเงี้ยพวก anti aging อะไรอย่างนี้เราก็มีความ concern อยู่เพื่อนๆทุกคนตรงนี้มี concern เรื่องอะไรบ้าง
ฉันว่าหนึ่งเดียวกันทุกคนนะอันเดียวกันเมื่อจะสี่สิบนะ
อ่าไหนดูดิ
ที่นี
ร่องแก้ม
้
เขาเรียกว่าร่อง
เขาเรียกว่าร่อง
ริ้ว
หมาก
น้ำหมาก
รอยเขาเรียกว่าริ้วรอยอย่างพี่เบนอย่างเงี้ยวันนี้อยากปรึกษาเรื่องผิวกระชับยกยกขึ้นไปคือ
ร่องน้ำหมาก
ทุกคนคือหล่น
สู้กับแรงโน้มถ่วงข้ามความธรรมชาติไปนิดนึง
หมอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ไม่ดูปลอมของฉันน่าจะเป็นเรื่องแบบใช้เป็นคนใช้หน้าเยอะใช้หน้าแบบ emotion
ยังไงเออ action เยอะ action หน้าเยอะ
action เยอะ ริ้วรอยมันก็จะมีแบบง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบให้มันดูแข็งมากให้
ริ้วรอย
อืม
ยังมีติดริ้วรอยตามอายุได้
ของพี่เมย์เป็นคนนอนดึกมากใต้ตา
เออ
เอออันเนี้ยคือมีปัญหาที่สุด
อ๋ออันนี้ concern ใต้ตา
ใช่ใต้ตา
ไหนอ่ะพี่แก้มนะคะลบกระก่อน
เออ
ก็นี่แหละ
เลยค่ะวันแรก
นี่แหละยกนะหน้ามันหล่นวิ่งไงแต่ว่ารู้สึกว่าผิว
น้อยมากกว่าใช่
แห้งเหมือนแบบเหมือนวิ่งตากแดดหรืออะไรอย่าง
เออเหมือนกัน
ใช่
เงี้ย
เธอไม่
เพราะนางอยู่
แล้วมัน
กินน้ำเหมือน
กองโดน
แห้งอ๋อ
ฉัน
แดดโดนลม
ฉันไม่ค่อยกินน้ำ
ไม่กินน้
ไม่กินน้ำ
การทำหัตถการต่างๆ มันคือการทำยังไงก็ได้ให้มันดู natural ที่คือยิ่งอายุเยอะเราไม่อยากดูโป๊ะเนาะ
อืม
ำอืม
หรือว่าอยาก
เฮ้ย
ก็สร้างมาอยู่แล้วสร้างมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ยี่สิบห้าพี่สร้างความโป๊ะมาตั้งแต่ยี่สิบห้า
ไม่มีคนนึง
เออ
แต่นี่คิดว่ามันอยู่ที่ความพอใจของ
ใช
เออความพอใจของ
เราด้วยว่า
่
แต่ละคนด้วยใช่ใช่ใช่
เราอยากจะเพิ่มจะเสริมหรือจะลดหรือจะอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนี่ยแก๊งเนี้ยเราชอบความแบบธรรมชาติของแบบผิวหน้าของเราชอบความกระชับแบบพอดีพอดีไม่ได้แบบว่าเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยเลือก
อืม ไม่ได้แบบหน้าแบบไม่มี action เงี้ยมันไม่รู้เลยว่ายิ้มอยู่หรือว่าร้องไห้
ใช่ เออก็เลยคิดว่าเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่อ่ะเขาจะใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้เทคนิคของญี่ปุ่นถูกไหม
เออน่าสนใจ เออ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคพอเราพูดถึงญี่ปุ่นแล้วเราเฮ้ยผิวของสาวญี่ปุ่น
มันต้องแบบ
ธรรมชาติ
มันแบบ
เออ
skin เนาะ
เนาะมันดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาปรึกษากันที่นี่ดีกว่าว่ามีอะไร option อะไรบ้างที่สามารถช่วยทำให้หน้าเราอะดูธรรมชาติมากขึ้นและกระชับด้วยใน
อืม
ใช่
เวลาเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอจะรับไหวไหมเนี่ยเข้ามาสี่คนพร้อมกัน
คุณหมอจะรับพวกเราไหวเหรอคะ
ไปวันนี้
โอเค อาเชียสค่ะคุณหมอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังเช้าอยู่อะ
อ่ะโอเคอย่างนั้นเราเริ่มปรึกษากันดี
ทีละคน
อ่ะพี่พลอยก่อน
กว่าไหม
เออทีละ
ไหมล่ะ
ฉันก่อนเหรอ
คนดีกว่า
เออ
ใช่
พลอยหออ่ะอาจจะทำอะไรไม่ได้เยอะค่ะคือจริงๆพลอยจะ concern เรื่องตรงนี้กับตรงนี้เยอะค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนใช้หน้าแบบ
ได้ได้ อ่าเข้าใจ อ่าอ่า อืมอืม
emotion แบบหนักมาก
อืมอ่าเท่าที่ผมเห็นตอนนี้เนาะก็คือถึงคือเป็นคนที่ค่อนข้างอ่าผอมนิดนึงก็จะจะมีเขาเรียกว่าเป็นขาด volume นิดนึงพวกไขมันชั้นลึกอ่ะมันหายไปเนาะอาจจะมีที่ขมับนิดหน่อยแล้วก็ที่แก้มตอบที่เรียกแก้มตอบแล้วก็แถวๆใต้ตาหน้าแก้มอะไรเงี้ยทำให้หน้าดูแบบดูดูโทรมนิดนึงอ่าใช่เวลาเห็นเวลาอยู่ในแสงเนี้ยก็จะเห็นเงาเยอะส่วนใหญ่ถ้าถ้าเติม
อืม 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 เห็นแบบ shadow เยอะเออใช่ค่ะ เงี้ยค่ะ
volume อะก็คงต้องเป็นพวกกลุ่มกลุ่มฟิลเลอร์แหละครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกเรื่องงานผิวอะไรจริงๆอย่างอย่างที่เนี่ยมันที่เรามีมีเครื่องหลายอย่างอะ เคยได้ยินพวก Micro Needle อาร์ เอฟ ไหม Potenza Morpheus อะไรพวกเนี้ยถ้าอย่างที่เราอาจจะเป็นเครื่อง
ค่ะ
Sylfirm ก็จะเป็น Sylfirm ก็เป็นเครื่อง Micro Needle เหมือนกัน อาร์ เอฟเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
มันจะความเจ็บจะน้อยกว่า แล้วก็เขาเรียกว่าที่เรียกว่า downtime เนี่ยมันจะน้อยกว่า ก็คือหลังทำมันหน้าแดงแค่ประมาณเอ่อไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งเอง
อืม อ๋อ
ใช่ใช่ อย่างแรกหลักๆที่เครื่องเขาเด่นก็คือเรื่องผิวกระชับมันกระตุ้นคอลลาเจนเนาะมันก็พวก fine wrinkle พวกรอยรอยรอยย่นตามใต้ตาเงี้ยอย่างที่ผมเห็นใต้ตาเนี่ย
อืมอืม รอยย่นที่แบบน้อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ๆพวกเนี้ยมันจะช่วย
ของพลอยสรุปแล้วคือใช้ตัว
ถ้าเป็นเครื่องเครื่อง Sylfirm
มอร์ฟิสซิลเฟอร์
เรียวเฟิร์มนะคะ
Sylfirm
Firm
ถ้าสมมุติว่าพลอยจะขอเป็นแบบพวกฉีดวิตามินด้วยได้ไหมคะ
อาฉีดได้เหมือนกันครับ
ของพลอยเรียบร้อยละ
นะของคุณเบนนะ
อุ้ยตายละเอากระจกขึ้นมาเลยค่ะ
หุ้ยมันเอาไป
ใช่ก็เป็นเป็นเป็นเคสอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วเราต้องมองหน้าขณะพูดกับคุณหมอคือเบนน่ะ
คุณหมอสู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะ
อันนี้อาจจะแบบว่าหนักหน่อย
คราวนี้สู้ๆนะคะ
เบนเก็บมาให้คุณหมอเลยก็คือริ้ว
นะ
อืมๆอาครับ
รอยตรงหน้าผากทุกทีเบนจะขยับแบบอะไรอย่างเงี้ย emotion ตรงนี้ไม่ได้เบนก็เลยอยากจะพวกโบท็อกเก็บริ้วรอยดีไหมคะแล้วก็
อืม อาครับ ได้ครับ ได้เลย
ได้เลยไหมดีไหมคะ
ล่าล่าสุด Botox นี่ฉีดมานานหรือยังครับ
นานมากแล้วค่ะไม่ได้โกหกนะคะ
ประมาณ น่าจะเกินหกเดือนแล้ว
เกินหกเดือนค่ะไม่ได้โกหกนะคะพูดเรื่องจริงอีกอันหนึ่งที่เบนน่ะสงสัยมากๆเบนมีร่องแก้ม
ครับ อืมๆอา
มันอาจจะมาจากแก้มที่อ้วนไหมอ้วนแล้วมีนี่หรือว่า แก่หรือว่าแรงโน้มถ่วงหรือว่าร่องอะไรอย่างเงี้ย
อา คือคือโดยทั่วไปอะร่องแก้มมันเกิดจาก
จะอย่างนี้เหรอ
เออฉันคิดอย่างนั้นอยู่
เพราะว่า เพราะว่าหนึ่งคือตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นกระเปาะไขมันชั้นตื้นเนาะตรงเนี้ยเวลาอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มมีการหย่อนคล้อยพอตรงเนี้ยมันหย่อนลงมามันก็ทำให้ดูเหมือนว่าร่องแก้มมันลึกขึ้น
อ่า ค่ะ เออ
จะใช้เครื่องก่อน
คืออยากให้ อ่า lifting ไปก่อนเพื่อจะดูว่าร่องเนี่ยมันเหลือเท่าไหนเออก็จริง
ใช่อาจจะ lifting ไปก่อนใช่ครับ ใช่ๆยังโอเค
ของของยูยังแบบไม่ได้ไม่ขาด volume เพราะแสงลงมามันไม่ได้มี
ใช่
shadow เยอะไง
หรือว่าหนูอ้วนลองลองปิด
ๆไม่ไม่อ้วนไม่อ้วน
กล้าจะหนู
หรอ หนูแล้วใต้ตาล่ะคะ
เธอ shadow มันไม่เยอะ
อาอาจจะต้องใช้แสงเงาช่วยนิดหนึ่งเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยใต้ตามันต้องดูก่อนเพราะว่าบางคนน่ะคล้ำ
ได้เลย เพราะว่าเพราะว่าขนตาขนตา
ขนตาบัง
อ๋อขนตาก็ก็มีส่วนเหมือนกัน
หมอขอร้องแล้วอย่างนี้คุณหมอคิดว่าหน้าเบนควรโดนอะไรบ้างดี
ถ้าวิธีดูง่ายๆนะครับว่าใต้ตาเนี่ยเราควรจะเติมไหมคืออาจจะเดี๋ยวขอรบกวนดูกระจกนิดหนึ่งนะครับใช้วิธีก็คือ
อ่า
ใช้นิ้วง่ายๆเลยแตะที่บริเวณ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะคะเพื่อนจับผมมันแปลกๆโอเค
เขินเขินเขิน มัน
อ่าอ่า
ค่ะ
ก้มก้มนิดหนึ่งอาถ้าอย่างเงี้ยจะเห็นเห็นไหม
โอ้ยเห็นชัด
อ๋อเห็น
ตรง
เลยอ่
เลยถ้าอย่าง
เนี้ยค่ะ
ะ
เงี้ยคุณขอดูด้วยดิ
ถ้าเรากดตรงเนี้ยลองกดดูเนาะ
เธอมาอยู่ข้างหลังฉันเธอดูผ่านกระจก
แล้วไขมันมันขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยนั่นแปลว่าตรงเนี้ยควร
เออมันเป็น
อุ้ย
จะเติม
มันเป็น
บุ่มอ่ะอุ้ยคุณหมอมันน่าเกลียด
ใช่
คุณหมอเลิศอ่ะ
มากเลยมุมเนี้ย
ใช่แต่ว่า
แต่อันนี้ก็คือข้างละนิดหน่อย
สาธุ
ข้างในนิดหน่อย
โอเค
พื้นเพดีแล้วนะคะแฮอย่าซน
เราก็มารยาทเนอะอืม
อย่าซนคุณหมอมาเป็นดูดวงให้
ติดรำคาญแล้ว เดี๋ยวเป็นจุด
อ่ะต่อไป
อ่าอ่าอ่า
มาแก้มันมี
แก้ม
คางอืมๆ
ปัญหาเรื่อง skin เหมือนเพราะว่าถ้าจริงๆมันต้องลบหน้าก่อนเหมือนว่าเป็น
กระ ปัญหาเรื่อง
คุณหมอมีปัญหาเรื่องกระค่ะ
คนวิ่งออกกำลังอาบแดดแล้วทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบผิวแห้งเป็นแบบเหมือนชอบอาบแดดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ skin
อืมๆๆครับ อา อืมๆๆครับ
เออเออ
ก็เลยจะมีความแบบแห้งมาก
อืมๆ
แล้วก็เหมือนแก้มผอมเพราะว่า
อา
fat จากการออกกำลังกายไม่มีเลยทีนี้หน้ามันเลยเหมือน
ใช่ครับ ครับ
masculine มากแก้มอยากให้มันเหมือนแบบ
อืมๆ
ดู
ละมุน
ละมุน
ๆดูละมุนขึ้น
ขึ้น
ขึ้น
อ่า
อืม
ถ้าจากที่ผมเห็นเนาะตอนเนี้ยคือหนึ่งคือเป็นคนที่กรามค่อนข้างใหญ่ กล้ามเนื้อกรามค่อนข้างใหญ่แต่ว่าอันนี้ต้องถามก่อนว่าคนไข้บางคน
เออ แต่แก้มโอเค
อาใช่ถ้าคนไข้บางคนโอเคเนี่ยก็ก็ไม่ควรไปยุ่งกับมันแก้มตอบ
ขอ ตอนแรกแก้มอะรู้สึกว่าอยากให้ตรงเนี้ยเชื่อมกันเหมือนจอลายแบบแก้มรู้สึกว่าถ้าแก้มไม่มีชิ้นเนี้ยหน้ามันจะเล็กแบบ
อือๆๆๆ ใช่มันจะเล็กไปหน้ายูนิดหนึ่ง
มันจะเล็กมากหน้ามันจะ
มันก็จะมันเพราะหน้าเล็กอยู่แล้วเนาะเออมันจะดูแบบ
มันจะ ผิดสัดส่วนแก้มก็เลยไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ตรงกรามเลยค่ะทีนี้ถ้างั้นแก้มสามารถหยอดฟิลเลอร์ตรงนี้ให้มันเป็นเชื่อมได้ไหมคะ
อืม ครับถ้างั้น ถ้าตรงนี้ได้ครับอย่างตรงเนี้ยแถวๆนี้
น่าจะสวยเลยไหมแต่ว่าตรงอื่นหมอไม่ได้รู้สึกว่ามันบอยแล้วใช่ป่ะ
ไม่อะครับผมว่าไม่นะ
สวยไหมคะ
สวย
เหนื่อยว่ะสงสารหมอจังเลย
ผัดกัน
คือของเมย์ก็ครั้งที่แล้วที่คุณหมอแนะนำคือฟิลเลอร์
อ่ะ อืมครับ
ตอนนั้นยังไม่กล้าแต่ตอนนี้จะมาปรึกษาว่าควรจะทำอะไรอีกเพราะว่าตอนนี้
อ่า อืมอืมอืม โอเคครับ
มีปัญหาใต้ตา
อืมอืมถ้าเริ่มจากข้างบนเลยเนี่ยเห็นเห็นหน้าผากมันเป็นสัน
อืม ใช่มันเป็น
กระดูกเบ้ากระดูกตรงตรงนี้ด้วยแล้วก็แล้วก็
ตรงตรงนี้ใช่ไหม ใช่
อ๋อตรง
ตรงนี้ด้วย
ใช
นี้
จะทำให้ดูดูดู
่
masculine ขึ้นเพราะว่าถ้ามีตรงเนี้ยค่อนข้างชัดเนี่ย
อ๋อก็น่าจะหวานเหมือนฉัน
เออ
อ่าใช่ที่สำคัญคือถ้าถ้าเราเติมแถวๆตรงเนี้ยแล้วก็ตรงขมับเนี่ย
จะ มันเป็นอย่างเงี้ย เสียว
อ่า
มันจะช่วยเรื่อง lifting ได้ด้วยแต่ตรงนี้ก็จะยกขึ้นบางบางคนคิ้วก็จะขึ้นด้วยเพราะว่าตรงไปตรงมาถ้าเราเติม
อ๋อ มันก็อ๋อมันก็จะ
volume ตรงนี้ไปผิวตรงเนี้ยมันก็จะกระชับขึ้นก็จะ
อ๋อ ดึงได้เลยค่ะ
อ่าเอ้ยจับตาด้วยอีกโอ้โหแต่ละคน
แต่ละคน แล้วก็ใต้ตา
อ่ะก็เหมือนกันเลย
เยอะมาก
ใช่ถ้ากดปุ๊บเนี่ยใต้ตาก็จะดูดีขึ้นแต่ว่าของเมย์มีจุดหนึ่งหน้าแก้มอะครับตรงนี้หน้าแก้มเห็นไหมถ้าเวลาตรงเนี้ยจะเป็นเส้นที่เป็นเส้นเอ็นเกาะจากกระดูกมาเกาะที่ผิวหนังจะเป็นสองเส้นตรงนี้ด้านซ้ายกับด้านขวามันเป็นที่เราเรียกว่าเป็น
มีฉันมา
ligament นะครับก็คือเป็น
อ๋อยา ligament
เป็น <laughs> คือเป็นเป็น
เออยา อ่า หมอก็เหนื่อยไปหมอ
หมอเนี่ย หมอจะจริงจังก็ต้องมาเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ
สรุปเดี๋ยวให้คุณหมอสรุปแต่ละคนเลยว่าทำอะไรบ้างแบบหนึ่งสองสามอ่ะโอเคนะจะได้แบบเร็วๆของพลอยค่ะ
เออทำอะไรบ้าง
อ่าโอเคคุณปอยก็ก็จะมีหนึ่งเป็น ไอ วี drip นะครับเรื่องช่วยเรื่องผิวพรรณเนาะแล้วก็ผิวกระจ่างใสแล้วก็จะมีเครื่องเครื่อง Micro Needle อาร์ เอฟ เป็นเครื่อง Sylfirm ทำให้ผิวกระชับขึ้นแก้พวกปัญหาพวกริ้วรอยริ้วรอยเล็กๆตามหางตารอบตาแล้วก็ทั่วๆหน้าเนาะทำให้หน้ากระชับขึ้นด้วยแล้วก็
เล็กๆโอเค อ่ะของเบนซ์ค่ะ
เสร็จแล้ว
ของเบนซ์
เสร็จแล้ว
หมอขาม
<laughs> หมอขำ
หมอตั้งสติเอาตั้งสมาธิกันก่อน
หายใจลึก
หมอเขาแบบว่าทรงดี
สามสอง
ครับผมผมจำ
มาตลอดเลยอะ
หนึ่ง
จำไม่ได้ ไอ วี เนาะแล้วก็จะเป็นโบท็อกหน้าผากนะครับอ่า
เออ โบท็อกหน้าผากผิวที่มันหย่อนลงมาจากเอออันเนี้ยค่ะก็ถ้าทำอะไรได้คุณหมอทำเลย
ผิวหย่อนอ่าครับ ถ้าอายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยใช้เครื่องเครื่อง microneedle มันจะช่วยเรื่องผิวกระชับค่อนข้างดีใช่ครับ
เออเริ่มอายุเยอะขึ้นคุณหมอเนี่ยนะอืมอืม
อ่าได้
ของเบนซ์เหมือนฉันแค่เพิ่มโบท็อกซ์ตบอ่ะ
คุณหมอ โบท็อกเข้าไปอืม
จะเป็นเป็นฟิลเลอร์ตรงตรง jawline นะครับเขียนให้ตรงเนี้ยเป็นแนวเดียวกันเนาะทั้งสองข้างนะ
เออเพราะว่ามันเป็นบุ๋มข้างในใช่ไหมโอเค
เป็นบุ่มตรงนี้
ใช่ใช่ของของคุณเมย์นะก็
เห็นละ เมย์ไม่ค่อยได้ทำไง
ก็อาจจะเป็นเป็นฟิลเลอร์นะครับฟิลเลอร์หน้าแก้มทั้งสองข้างเนาะแก้ม
ค่ะ
หนึ่ง
ส้มนะครับจะทำให้หน้าดูเด็ก
ค่ะ
เออมันจะได้เออ
ลงแล้วก็ อาจจะหลังเติมตรงเนี้ยแล้วค่อยมาดูใต้ตาอีกทีหนึ่งว่าอ่ะ
อ๋
เอาว่ามันยกไหม
ใต้ใช่ว่ามันดี
เราเราเรา
อ
ขึ้นไหม
ตรงนี้
อุ้ยพอแล้ว
อืมหน้าผากเนี่ยอันนี้แล้วแล้วแล้วแต่คนก็อาจ
หน้าผากหายใจลึกๆก่อน
หรอ
จะลองลองดูก่อนก็ได้ครับว่า
ขมับฉันเคยเติม
ฉันว่า
อ่า
ไปฉัน
ลองฉัน
อาจจะเป็นขมับ
ชอบนะเออนิด
ฉันว่าลองขมับก่อน
ใช่
เดียว
คือพอพอมันมีขมับตรงนี้ปุ๊บหน้ามันจะ smooth ขึ้นเว้ยมันจะ
มันหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ได้เป็น
เออ
มันจะไม่ไปบุ๋ม
แบบแข็งแข็งเออ
ไม่บุ๋ม
ใช่ไหม
แต่แล้วแต่ชอบไอเมย์
ขึ้นแล้วแต่
หลีดวันนี้หลีด
เขาเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรเขาเป็นทำน้อยมาก
ใช่ดื่มน้ำก็น้อยนอนดึกนอนน้อย
ดื่มน้ำก็น้อย นี่ก็ก็เหมือนกันแต่ว่าก็คือแค่แบบว่า
แต่ยังได้เครื่องเครื่อง
ก็ยัง
เอ
กันบ้างไงเรายังได้ทำ
ได้เออก็ยังได้ทำหน้า
อ
เครื่องเครื่องกันบ้าง
กันบ้างแต่เนี่ยเพิ่งเริ่มเข้าวงการ
เออเข้าหน่อยค่ะ
เข้าวงการเพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้ว
โอเค ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะว่าสิ่งที่เราเมื่อกี้นี้พูดไปเยอะอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมง
หลายคนใช่
เออ
หลายคน
คุณหมอคนเดียวกับพวกเราเหรอคะ
ใช่ครับ
นะเห็นไหมล่ะโอ
อ่า
เสร็จโน่นน่ะสี่ทุ่มอีกวัน
เคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เดี๋ยวล้างหน้าแล้วเดินมาให้หมอมาดูใหม่
ะ เคมันคือห้องนี้ค่ะ ที่ทุกคนจะต้องอยู่พร้อมกัน เป็นสี่เตียงโอเคเดี๋ยวพลอยจะต้องทำการคลีนหน้าก่อนแล้วคลีนหน้าเสร็จปุ๊บก็จะยาชาค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ เจ็บเจ็บใช่ไหมคะ ประมาณหนึ่งคุณหมอเจ็บมากไหมคะ
ก็ผมทำมาสองครั้งแล้วก็ทนได้อยู่ครับครั้งแรกอ่ะมันจะเจ็บ แต่ว่าพอเห็นผลมันดีขึ้นครั้งที่สองก็ทนได้แล้ว
หมายถึงว่ากลับมาอีกที
กลับมาอีกที
แสดงว่าเจ็บ <laughs> เจ็บค่ะทุกคน
แต่ว่าเคยฉีดเคยทำ Ulthera เคยทำเครื่องมาอยู่แล้วคืออย่างน้อยเอ่อเราจะชินกับความเจ็บคิดว่าเครื่องนี้มันอาจจะไม่เจ็บเท่า
ต้องครึ่งชั่วโมงอะเพราะว่าใส่เข้าไป
ใช่ประมาณครึ่งชั่วโมง
พี่จะนอนแล้วนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ของพี่เป็นของพี่เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยวันนี้แก้มทำอะไรพัง กูขึ้นปุ๊บงึกเลย
ของพี่เป็นจูซู
เขาบอกว่าฉันน่ะไม่เคยทำรีจูรันแต่ว่าเล่ากันมาว่ามันเจ็บมันแสบมันทุกอย่างแต่ที่เนี่ยเคลมว่าไม่เจ็บ เดี๋ยวจะดูหน่อยดิว่ามันเจ็บปะ
มันท้าทายว่ะ
มันท้าทายเขาบอกว่าไม่เจ็บไม่แสบเพราะว่าเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นที่จะไม่เจ็บไม่แสบเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวกละร้อยแปดสิบเก้าบาทของแก้มจะหายไปแล้วนะคะ
ใหม่มากทำหัตถกรรมพร้อมกันสี่คน ใหม่มาก
หากพลาดในโรงคุณดูใน Netflix ได้นะคะ
แต่ถ้า Netflix ดูตรงนี้ได้นะครับมาก
แบบนี้ ใช่ค่ะพวกเราหน้าชา ไฮยีน่าห้าล้านแล้วนะห้าล้านแล้วนะ
ไฮน่าล้านหนึ่ง
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
เบนเขียนช่องว่าเบนไฮยีน่าห้าล้านอะ นึกออกปะ TikTok มันต้องเป็นชื่อไทย
เบนเบน เออเออ
เบนซ์ไฮยีน่าห้าร้อยคล้ายๆเบนด้าห้าร้อย
เบนไฮยีน่าห้าล้าน
โอ้โห
แต่เธอควรจะไปหาพี่ต้นพี่เดียวอีกเพื่ออัปเดตนะ
เออ ใช่
ใช่
คิวยาวมากเพราะหมูเด้ง
อันนี้ก็เด้งเหมือนกันค่ะดูไปก่อนแล้วค่ะ
สงสารหมูเด้งว่ะชีวิตมัน
ดูไปก่อนนะคะ อันนี้คล้ายๆมึงถ้าบ้านพักคนชราแล้วมีทรีทเมนต์แบบเนี้ยเลิศนะ
โอเคนะ
ที่รักเด็กๆ เริ่มเก็บเงินบ้านพักคนชรานะสมมติอยากอยู่แบบ
ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
luxu อ่ะ ต้องใช้เงินประมาณสักสิบ
ลักซู
หลักสัว
ล้าน
ลักซูซี่
สิบล้านหยอดกระปุกไป ถ้า you คิดว่า you จะไม่มีแฟนไม่มี
สิบล้านนี่คืออยู่ได้อีกกี่ปี
ก็เราไม่รู้ไง แต่ว่าสะสมไปก่อนสิบล้านบางทีอาจจะอยู่ได้แค่ปีเดียวก็ได้ที่เหลือ
เราติดแกลมเนาะ
ติดแกรม
เฮ้ยพี่มันเจ็บมาก ขอกำลังใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
ปอยอะเหมือนฟอกไตเลยกูอะ
เลือดทำไมนะคะ
เลือดไหลแรง
อุ้ยเลือดพุ่งแรงมาก
ไหลแรง ของฉันน่าจะเป็นเลือดหนืดเพราะว่าพี่เบนกินน้ำเยอะไงเลือดมันเลยโฟ
ฉันค่ะฉันกับเธอ
เออน่าจะเหมือนกันน่าจะเหมือนกัน
ฉันน่าจะหนืด
โดนมาละกี่โล
สามโลไม่ได้เป็นความผิดชีนะ
กินน้ำหน่อยนะคะ
ไม่กินน้ำหนึ่งเป็นแบบเป็นเส้นปลอกเป็นติดกระดูกเป็นแบบโชคดีว่าเป็นคนแบบไม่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 เจ็บเข็มอ่ะ
เนี่ย เออ
คุณหมอมาแล้วค่ะ
เออ
ไว้
ไม่รู้ทำอีโดยอัตโนมัติเลยอ่ะ
เอา เอาเติมปากเร็ว
เฮ้ยมึงอยู่ดี
ใช่เอาลิปมาเติมสีหมอมาแล้ว เติมแก้มแบบนึง
โอ้ย
โห
โอ้โห
แก้มเอาอะไรไปเติม
ชายังเนี่ยชายังเดี๋ยวตบให้ดูทีหนึ่ง <laughs> เปล่า
ไปไปอีหมอน หมอนเขียว
วิว วิวพี่เองวิว
ฟอกไต
กูเหมือนแบบ มารักษาโรคอ่ะ
ฟอกไตพี่แก้วบอกว่ามันเหมือนฟอกไต
ไตโรงพยาบาลเหมือนฟอกไต
อุ้ยของมึงดูแบบน้องกินเร็วอ่ะ
หิวว่ะแม่
อุ้ยพี่เมย์เจาะแล้วอ่า
ใช่
เจ็บไหมคะเมื่อกี้นี้
ก็
ไม่เจ็บไม่มอง
พี่พี่
ไม่เจ็บแต่ไม่มอง
คุณหมอแจมเข้าทุกวันไหมคะ
เข้าเป็นบางวันค่ะ
จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับใช่
อ๋อเสาร์อาทิตย์
ส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์
อุ้ยวันนี้เข้ามาเจอเราอะดิ
วันนี้เป็นวันธรรมดาทุกคนแต่คุณหมอเข้ามาเจอพวกเราคิดดูละกันว่ายังไง
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าวันนี้คุณหมอเข้าไหมเนี่ยทักมาถามได้
อ่าโทรเช็คก่อนถ้าอยากจะเจอกับคุณหมอท่านนี้ดูผลงานจากใบหน้าพวกเรานะคะ
คุณหมอชื่ออะไรเอาดิกูว่ามันลืมละ
อืม
คุณหมอแจม
ว้าวเก่ง
มิสเตอร์แจม
อืม
Hi มิสเตอร์แจมถ่ายวิดีโอก่อนหมอรอ
มึงถ่ายแต่หมอไม่ถ่ายกู
หมอรอบอกต่ออยู่แล้ว
อยู่แล้ว เป็นไงบ้าง
มันชาอยู่ค่ะใช่
มันชาอยู่อ่า
โอเคโอเคเลิศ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 
อ่า
เบนรอบสองมันจะเจ็บขึ้นมาแบบสามนะรอบแรกอ่ะคือมันจะไม่เจ็บเพราะว่ามียาชามันจะไม่เจ็บเลยมันจะเจ็บแค่ตรงโซนที่เป็นกระดูกหรือเป็นผิวหนังบาง
ไม่มีอะไรเท่าอันนั้น เออไม่มีอะไรเท่าอันนั้นหรอก เอาเรื่องนะ โอเคหมอหมออยู่หัวเราะก็ ขนตายาก
อ๋อคือจะเห็นชัดที่ขนตาใช่ไหม
มันกระแพบกระพือมั้งหมอพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มๆด้วยอะ
หมอไอ้มึง คือเข้าใจแล้วเวลาเจ็บมันจะอย่างนี้ใช่ป่ะตามันจะลิกๆใช่ป่ะ
หมอบอกว่าปะ หมอว่าหมอจะดูว่าคนไข้เจ็บไหมหมอจะดูที่ขนตาเป็นหลัก
อ๋อได้เห็นที่ขนตาหมอเห็นความเจ็บจากขนตาพี่อ๋อโอเค
มาก
โอเคมาต่อ
ขยับนิดเดียวมันไป
เออ
ๆหมอทำได้อย่างนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ยหมอซับน้ำตาว่ะ
หมอส
หมอข้างใน
ทำเองดีกว่าครับ
ไม่เองดีกว่าหมออ่ะ
หมอเช็ดเองดีกว่าครับ หมอยังไม่เอาเลยอีเหี้ย ออกไปแล้ว
รีวิวหน่อยสิ
มีเหมือนอะไรกลัวไปแล้ว
คุณแม่ ความเจ็บให้เท่าไหร่
ไม่เจ็บเลย
แต่น้ำตาไหล
ไม่เจ็บเลยไม่เพราะว่าการพักผ่อนก่อนหน้าพี่อาจจะน้อยคือใครจะมาทำพวกเนี้ยพี่อยากให้พักผ่อนดื่มน้ำแล้วก็ช่วงเป็นประจำเดือนก่อนหน้าเจ็ดวันหลังเจ็ดวันอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งทำมันจะเซนซิทีฟกว่าปกติใช่ไหมคะคุณหมอ
เหมือนเมื่อกี้ออกไปแล้วนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเก่งมาก
ก็คือเจ็บปกติเฉยๆมันเป็นต้องต้องรู้สึกอยู่แล้วว่าลูกก็แค่ทายาชาต่อไปพี่เบนจะฉีดโบท็อกซ์นะคะพี่เบนจะเอาคลื่นบนหน้าผากนี้ออกไปให้หมดพี่เบนจะไม่สามารถมีความสุขก็ไม่รู้ทุกข์ก็ไม่รู้โกรธก็ไม่รู้ต่อจากนี้นะ
อืมอืมอืม แล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้คือการฉีด ฟังนะพี่เบนสามสิบแปดคุณหมอสามสิบเอ็ด
เกือบสิบขวบอะ
บวกเลขไหวดี
ปัดปัด
เจ็ดเจ็ดปีอ่ะ อุ้ยจริงเหรอ
ส่วนหนูยี่สิบจบ
วิววันที่มึงถึงสามสิบเมื่อไหร่นะ สามสิบแล้ว
ยัง
ยังมันเด็กมากไอเนี้ย
ปากตอนล้างหน้า
ป้าธรรมชาติป้า
ไม่ยอมเลยอะ แม่เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย ครั้งที่แล้วเจ็บกว่าเยอะเลย
คอเจ้าสาวเขาใจป้ามันแปลกๆว่ะ
ขอเจ้าสาว
มาก็
พลัง
แปลกๆว่ะ
พูดไ
มา
แปลกๆว่ะโดนขอปะเนี่ย
ป ไม่รู้ไปญี่ปุ่นมันยังไงนะ
เฮ้ย
อย่าคาดหวังให้มันมากนะ กูจะเตือนนะ
ยัง
เอาหน้าเขามั่นไปก่อน
เออบอกมาแล้ว
โอ๊ย
คือ
บอกว่าขอไว้ก่อนก็ได้นะไม่ติด
มึงไม่เลือกแหวนเองแล้วโยนให้เขาเลยเหรอ
สั่งทุกสิ่งทุกอย่างอีดอก
ถ้าเป็นฉัน
ออกแนวบังคับปะเนี่ย
มึงก็เตือนได้นะ
เอาแนวบังคับเอาแนวว่าเออถ้าเกิดจะขอ
มึงก็เตือนได้
กูบอกอยู่แล้วว่าจะเอาแหวนไหน
ก็ได้นะไม่ติดขอไว้ก่อน
นู่นคนนู้นนอนเหมือนอยู่บ้าน
ใช่
ชิลเวอร์
คุณหมอทำคนไหนเหนื่อยที่สุดครับ
เท่าเท่ากันครับ
อ่า
ตอบดีค่ะ
ตลาดตอบตลาดตอบ
ตอบดีแต่ตาเขามองมึงนะ
จริงเหรอคุณหมอไม่จริงหรอกเหมือน
อืม อืม
วันนี้หมอขอเรากลับบ้านนะ
หมอลุกขึ้นมาตะกี้แบบเธอต้องเห็นสภาพมันหมอทำคลอดจริงๆคือแบบ
ปวดแขน
อย่างเงี้ย
แล้วพรุ่งนี้คุณหมอลางาน
เหมือนเฮือกสุดท้ายอ่ะ
ลางานเลย
อ่ะโอเคเราทำหน้ากันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปไปอีกทีว่าเราทำอะไรกันไปกันบ้างนะคะพี่พลอยทำอะไรไปบ้างคะวันนี้
พลอยทำ Silk Firm แล้วก็ทำ drip วิตามิน
อ่ะแก
แก้มทำ drip วิตามินแล้วก็มีฟิลเลอร์ตรง jawline เอาจริงๆขออวดหน่อย
สวยมากสวยมาก
จริงมันเห็นแบบปึ๊บมาเลยมันปึ๊บมา
ขอ
สวยมาก
เลย
แต่อย่าซูมมากมันมีรีจูรันอยู่เนาะมันจะเหมือนลูกชิ้นเอ็นแต่ก็รอก่อน
คือไอ้แก้มมาตรงคางเขาจะมีเหมือนมีบุ๋มตรงกลางๆนิดนึงอะไรสักอย่างอ่ะ
ฉันมีคางตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีกรามแต่ว่าตรงเนี้ยมันมันโบไปคุณหมอทำ
อาชิก็เติม
คุณหมอเขา
คุณหมอ
คือหมอ
วิเคราะห์
เชื่อม
ใช้
ให้
ให้
เทคนิคเออเทคนิค
ใช่
เชื่อมให้
ของคุณหมอเองอ่ะ
หมอเชื่อมให้
ใช่
ชอบมาก
ของพี่เมย์วันนี้เป็นเอ่อฟิลเลอร์ขมับ
นี่โชว์ขมับเลยจ้าสวยมาก
แล้วก็ตรงนี้ มันก็จะฟูขึ้นนะมันก็จะดูแบบละมุนขึ้น
มันก็จะยกตรงนี้
ใช่แล้วก็จะมีตรงนี้แล้วก็ใต้ตานิดนึงค่ะแล้วก็ทำจูวิลุกเพิ่มจากครั้งที่แล้วมาทำที่นี่เหมือนกันแล้วก็มาทำเพิ่มเพราะว่าติดใจ
เพราะว่าติดใจเหรอจ๊ะ
ติดใจค่ะ
เพราะพี่เบนเดี๋ยวพี่เบนก็ติดใจด้วยเหมือนกันจ้ะพี่เบนทำโบท็อกซ์หน้าผากพวก
ติดเชยนิดนึงค่ะ
upper lip แล้วก็ทำตัว Silk Firm X แล้ว
ซิล เฟิร์ม
อืม
ก็ทำ V-Lift ไปก็รู้สึกพอใจในตรงนี้นะยังไงผลงานตรงนี้ต้องรอระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า
คุณหมอเขาคุณหมอ
หมอเข้า
เอาจริงนะไม่ใช่อะไรนะคุณหมออ่ะมีมีแบบใช่ confirm คือลุ้นอยู่ว่าเราจะพูดถูก
มันจะพูดสำเร็จ
พูดถูกไหม
ไหม
ไหม
ใช่เราจะพูดกบว่าจะพูดไอ้นี้ได้ไหมก็นั่นแหละใดๆวันนี้เราก็พึงพอใจมากนะคะ
สำเร็จไหม
ใครที่สนใจนะคะอยากจะมาที่คลินิกนะคะอยากมาเสริมสวยแบบทำหัตถการแบบพวกเรานะคะก็สามารถมาที่ตึกนิโกะโฮเทลนะคะอยู่ที่ทองหล่อเองมาง่ายๆ
ยาวเกิน อืม
บี ที เอส ก็ได้หรือว่าขับรถมาจอดก็ได้นะคะมีที่จอดรถด้วยคลินิกนี้นะคะจะอยู่ที่ชั้นสามนะคะชื่อว่า
มีที่จอดรถ
บี บี คลินิกนะคะยังไงก็แวะกันมาเสริมสวยกันนะคะคุณหมอหล่อมากบอกเลย
หล่อมากน่ารักมากมือมือเบามาก
<laughs> วันนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ติดตาม
ขอบคุณค่ะ